สวัสดีครับหมอแบงค์เป็นแพทย์ด้านวิทยาศาสตร์ทางเพศนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดเรื่องขนาดสำคัญหรือไม่ขนาดของน้องชายนะครับมักถูกเชื่อมโยงกับความเป็นชายความแข็งแกร่งแล้วก็สถานะทางสังคมนะครับมันก็เลยเป็นหัวข้อที่ผู้ชายค่อนข้างกังวลกันนะครับทีนี้จริงๆแล้วคำว่าขนาดสำคัญหรือไม่เนี่ยคำถามจริงๆก็คือขนาดเนี่ยสามารถทำให้คู่นอนของเราพึงพอใจได้หรือเปล่าก็ต้องมาทำความเข้าใจเรื่องของออร์กาซัมกันก่อนนะครับสำหรับออร์กาซัมในผู้หญิงนะครับ สามารถกระตุ้นได้จากหลายจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นจากภายนอกถ้ากระตุ้นจากภายนอกแล้วเสร็จเช่นบริเวณ clitoris เราก็จะเรียกว่า clitoral orgasm ถูกไหมครับหรือว่าถ้าเรากระตุ้นจากภายในกระตุ้นบริเวณ G spot แล้วเสร็จเราก็จะเรียกว่า vaginal orgasm นะครับทีนี้เนี่ยความสัมพันธ์ของขนาดน้องชายกับความพึงพอใจทางเพศเนี่ย มันก็มีงานวิจัยอยู่บ้างแต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วก็งานวิจัยจะเก็บกลุ่มตัวอย่างค่อนข้างเล็กมีปัญหาในด้านของการวัดผลแล้วก็มีปัญหาในด้านของข้อมูลที่ไม่ค่อยครบถ้วนเพราะฉะนั้นเนี่ย มันยังฟันธงไม่ได้ 100% ครับว่าขนาดกับความพึงพอใจทางเพศเนี่ยมีความสัมพันธ์กันหรือไม่แต่ว่าเราจะมาลองดูงานวิจัยบางตัวกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยหมออยากจะให้ทำความรู้จักกับบุคคล2คนนะครับคนแรกนะครับชื่อวิลเลียมโฮเวลแมสเตอร์นะครับแล้วก็คนที่2เนี่ยชื่อเวอร์จิเนียอีจอห์นสันนะครับทั้งสองคนเนี่ยเป็นนักวิจัยชาวอเมริกันนะครับเป็นผู้บุกเบิกการวิจัยด้านธรรมชาติการตอบสนองทางเพศของมนุษย์เลยแล้วก็งานวิจัยที่คลาสสิกขึ้นหิ้งของสองคนนี้เรียกว่า Master and Johnson นะครับเขาให้บทสรุปไปว่าขนาดของน้องชายเนี่ยไม่น่าจะมีความสัมพันธ์กับความพึงพอใจทางเพศของฝ่ายหญิงนะครับเพราะว่าอวัยวะเพศของฝ่ายหญิงคือตัวช่องคลอดเนี่ยมันจะสามารถฟิตปรับรูปเข้าพอดีกับอวัยวะเพศชายได้แต่ทีนี้นะครับถ้าเรามาดูงานวิจัยในปีหลังๆมันจะมีข้อมูลที่ขัดแย้งกันนะครับเช่นงานวิจัยในปี 2001 นะครับ เป็นการทำแบบ survey ในกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยผู้หญิงจำนวน 50 คนนะครับเรื่องความสัมพันธ์ของขนาดความกว้างแล้วก็ความพึงพอใจทางเพศนะครับผู้หญิงส่วนใหญ่ 45 ใน 50 คนนะครับตอบว่าสิ่งที่มีผลจริงๆคือความกว้างมากกว่าไม่ใช่ความยาวคือความกว้างแล้วก็ความหนาของอวัยวะเพศเนี่ยช่วยให้พวกเขาเนี่ยมีความสุขทางเพศได้มากกว่า ถ้าถามความเห็นหมอนะครับคือขนาดอาจจะมีความสำคัญแต่ว่าไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างครับเพราะอย่างที่บอกไปว่าทางฝ่ายหญิงเนี่ยสามารถเสร็จได้จากการกระตุ้นหลายจุดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ความใส่ใจท่วงท่าลีลาหรือว่าการกระตุ้นจากภายนอกก็สามารถทำให้ฝ่ายหญิงเสร็จได้เหมือนกันครับ หากใครมีคำถามหรืออยากปรึกษาสามารถติดต่อเข้ามาที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้นะครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ